สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก และก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาพฤษภในช่วงกรกฎาคม 2565 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองไปอัปเดตนะคะ พลังงานตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวพฤษภในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ Queen of Wands The Hermit The Fool Ten of Pentacles และ Five of Swords นะคะ เอาละสำหรับ ชาวพฤษภเองนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะดิวอยู่กับใครได้นะคะ ก็จะมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีกันย์ โอเค ทีนี้ในเรื่องของ ตัวตนของคุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างมีเสน่ห์สักนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะหันไปนะคะ ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีเรื่องของ passion ในเรื่องของงานที่เราทำนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การที่จะได้กำลังได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวตนของคุณอาจจะอยู่กับตัวเองมาสักพักหนึ่งนะคะ พยายามที่จะหาคำตอบนะคะให้กับตัวเอง พยายามที่จะ ปล่อยวางนะคะ จากอะไรที่เป็นความเศร้าความทุกข์ทั้งหลายนั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องของ ชีวิตและอนาคตของคุณก็คือความมั่นคงนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความมั่นคง เรื่องของการงานการเงินฐานะนะคะ ที่คุณจะให้ความสำคัญกับตรงนั้น และถ้าจะมีความรัก ก็คือต้องเป็นความรักที่ support สนับสนุนในเรื่องของ <coughs> ทำให้ฐานะ การเงินนะคะ ฐานะทางสังคมของคุณนะคะ มีความมั่นคงด้วยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของ ความสัมพันธ์กับคนรักนะคะ มันจะอาจจะมีช่วงที่คุณกับเขาต่างมีอีโก้ใส่กันนะคะ แล้วก็แบบเหมือนมีเรื่องของความขัดแย้งกันอยู่นะคะ ในช่วงนี้นั่นเอง เอาละทีนี้เราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไร energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิด ของเขาคนนั้นนะคะ ในช่วงนี้เป็นอย่างไร The Fool Two of Wands Hangman นะคะ Queen ดาบ และ Six of Wands นั่นเองเอาละใน energy ของเขานะคะ เขาอาจจะมีการหลุดพ้นจากพันธนาการบางอย่างนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจแล้วเขาก็จะเลือกที่จะทำให้ตัวเองนะคะ พยายามที่จะ เริ่มต้นกับตัวเองในสิ่งใหม่ๆ เขาอาจจะมีลักษณะของการที่มีการนิ่งเงียบกับคุณ หรือเหมือนกับ ตัดขาดคุณอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่มันจะท้ายที่สุดเนี่ยนะคะเขาก็จะ กลับคืนมานะคะกลับคืนมาที่จะนำข่าวดีๆมาให้กับคุณนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นั่นเองนี่ก็คือใน energy ของเขานะคะต่อไปเราไปดูภาพนะคะสถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ The Justice คุณอาจจะดีลกับชาว ตุลนั่นเองนะคะเอาล่ะ สำหรับชาวพฤษภนะคะคุณมีเรื่องราวที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักครั้งนี้ให้มันเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดลงไปนะคะคุณอาจจะมีความ คิดสระตะมาดีแล้วนะคะในเรื่อง หลักการและเหตุผลคิดถึงข้อดีข้อเสียต่างๆนะคะแล้วคุณก็กำลังแบบเหมือนจับตาดูเขาอยู่นะคะว่าเขาจะสามารถทำความรักให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็บางคนอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอกสาร ทางด้านกฎหมายด้วยนั่นเองนะคะเอาล่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เคยผูกพันกันมานะคะแล้วก็เหมือนต่างลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์กันมาพอสมควรแล้วล่ะคุณก็จะมองย้อนกลับไปนะคะว่าสิ่งที่เราได้ลงทุนลงแรงทำมาเยอะแยะ นะคะในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันให้ ผลิดอกออกผลอะไรออกมานะคะให้สิ่งดีๆอะไรกับชีวิตของคุณบ้างนะคะในที่สุดคุณอาจจะต้องค้นพบว่า เราหันมาดูแลตัวเองนะคะรักตัวเองดีกว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่ทำให้คุณต้องมานั่งฮีลตัวเองเยียวยาตัวเองรักษา บาดแผลของจิตใจตัวเองจากความรักความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะมีเรื่องราวประเด็นบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก ถึงความเสียใจและในที่สุดคุณคิดว่า สิ่งที่ เราจะต้องทำก็คือการพึ่งตัวเองนะคะคุณก็เลยหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะอาจจะปรับเปลี่ยนตัวเองในเรื่องของการปฏิวัติตัวเองเสื้อผ้าหน้าผมอะไรก็แล้วแต่ นะคะแล้วก็สิ่งนี้ก็ทำให้คุณดูมีความมั่นใจมากขึ้นมีความเฉิดฉายนะคะ ตัวเขาเองคุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีความโดดเด่น ในเรื่องของชื่อเสียงแวดวงสังคมก็ได้นะคะเขาอาจจะเป็นชาวกุมนั่นเอง คือความสัมพันธ์เนี้ยจะว่าไปแล้วนะคะที่ผ่านมามันก็มีปัญหาผ่านอุปสรรคหรือว่าผ่านความยากลำบากนะคะหรือว่าผ่านความเจ็บปวดกันมาพอสมควรเหมือนต่างคนต่างก็มีบาดแผล นะคะที่แบบเหมือนติดตัวกันไปอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็ ก้าวไม้เท้ามันเป็นลักษณะของบางทีก็สร้างกำแพงใส่กันและกันนะคะมีการหยุดพักนิ่งพักเบรกกันไปบางคนนี่มีในเรื่องของการบล็อกนะคะช่องทางการติดต่อด้วยซ้ำนะคะเพราะอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อใจนะคะหรือว่ามีเรื่องของความหวาดระแวงหึงหวงความขุ่นมัวหรือมีความรู้สึกว่าเรามีคู่แข่งอะไรแบบนี้หรือปัญหาอุปสรรคมันเยอะเกินไปที่จะต้องมานั่งต่อสู้แข่งขันอะไรนะคะก็เลยทำให้เป็นที่มาของการที่จะต้องตัดสินใจในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำแล้วมันเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องสำหรับชาวพฤษภก็คือ คุณหันกลับมาแบบมีความสุขกับตัวเองนะคะ คุณจะเลือกสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะคิดว่าเขามีในเรื่องของคนอื่นนะคะ มีตัวช้อยตัวเลือกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่ะค่อนข้างที่จะดันเขาออกไปนะคะ เป็นการผลักดันเขาเหมือนกับว่า เราไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบนี้อะไรแบบนั้นนะคะ ในขณะที่เขานะคะ Queen of Cup <coughs> คุณอาจจะเกี่ยวกับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก ในขณะที่คุณนะคะ มีความสุขกับตัวเอง แล้วก็เหมือนกับ ไม่ค่อยได้สนใจเขานะคะ คือไม่ค่อยได้ แคร์เขามากเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ย เขากลับหันกลับมาสนใจคุณนะคะ แล้วก็เหมือนมีความรู้สึกว่า อยากที่จะรอคุณอยู่ณตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความ เฉยชานะคะ หรือว่ามีอะไรที่ค่อนข้างที่จะต่อต้านเขานะคะ ควีนดาบ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม แต่ในที่สุดเนี่ยนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะเข้าใจนะคะว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรนะคะ ท้ายที่สุดเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็นสี่ไม้เท้านะคะ ด้วยความที่มี energy ของความที่เป็นคู่กัน ความที่แบบเคย มีการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันผูกพันกันมานะคะ มันก็เลยทำให้สามารถที่จะพูดคุยตกลงนะคะ หาช่องทางในการพูดคุยตกลงเจรจาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความได้กลับมาคืนดีนะคะ กลับมาคืนดีใช้เวลาแห่งความสุขร่วมกันนะคะ ในท้ายที่สุดนั่นเอง และเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือในสถานการณ์ของชาวพฤษภ ต่อไปเราไปดูนะคะ ข้อความในใจจากเขาคนนั้นกันว่าเขามีข้อความในใจอะไรบอกชาวพฤษภนะคะ เขาบอกว่า I'm sorry for hurting you เขาเนี่ยอาจจะเคยทำอะไรที่ทำให้คุณเสียใจนะคะ หรือว่าทำร้ายจิตใจคุณ เขารู้สึกอยากจะขอโทษนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกผิดด้วย เสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปนั่นเอง My own expectation hurt me so bad คือทั้งหมดทั้งมวลมันอาจจะมาจากการที่เขาอาจจะคาดหวังอะไรบางอย่างมากเกินไปเนาะ แล้วพอเขาผิดหวังนะคะ เขาก็อาจจะรู้สึกแย่ในความสัมพันธ์นี้นั่นเอง I have so much to say to you เอาละมันจะมีช่วงที่แบบคุณกับเขาได้นิ่งเงียบไม่ได้คุยกันนะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเขามีหลายสิ่งหลายอย่างมีอะไรมากมายที่อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณด้วยนะคะ No one wants us together ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีหนึ่งในปัญหาอุปสรรคนั้นก็คือ อาจจะมีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ หรือว่าเหมือนมีคนที่ไม่ต้องการให้เราสองคนได้อยู่ด้วยกันนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อความ ความลับในใจนะคะ ที่อยู่ในใจเขาคืออะไร ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจเขา I wish I could take back my words เขาเคยพูดไม่ดีกับคุณนะคะ หรือว่าเขาเคยพูดบางอย่างที่ทำให้คุณเสียใจ คำพูดที่ทิ่มแทงใจคุณนะคะ อะไรเขาอยากที่จะถอนคำพูดนั้นนะคะ I will wait for sign from you เขาจะรอสัญญาณจากคุณนะคะ การที่แบบมีการนิ่งเงียบกัน ถ้าคุณส่งสัญญาณบางอย่าง ให้เขาได้รับรู้ว่าโอเค พร้อมที่จะพูดคุยนะคะ พร้อมที่จะคืนดี เขาก็จะเดินหน้าต่อนั่นเอง I hope that you can forgive me one day สิ่งที่ เขาได้ ทำนะคะ ก็อาจจะ ทำให้คุณเนี่ยโกรธเขานะ เขาบอกว่า เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาในวันหนึ่ง I'm starting to understand our connection ในตอนนี้เขาเริ่มที่จะ เข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ของเราของทั้งสองคนแล้วนะคะ ว่าอาจจะมีการ connection ของเป็นลักษณะของ soul connection หรืออะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนก็อาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ แต่ตอนนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าทำไมสองคนถึงมีความผูกพันกันนะคะ รู้สึกตัดไม่ขาดนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่ามันอาจจะต้องมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นั่นเอง เอาละทีนี้เราลองไปดูเส้นทางแห่งความรักของชาวพฤษภกันนะคะ ว่าในช่วงนี้ มีลักษณะเส้นทางแห่งความรักเป็นอย่างไร Full of tears โอ้ที่ผ่านมาเหมือนกับ ความรักนี้มันเต็มไปด้วยรอยคราบน้ำตาเนาะมีเรื่องของความเสียใจเข้ามา take a risk นะคะ คือการที่จะ สำเร็จในเรื่องของความรักครั้งนี้มันเหมือนกับว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่จะต้อง มี กล้าพร้อมที่จะเสี่ยงบางอย่างนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือว่าความไม่เห็นด้วยของ ใครบางคนหรือญาติผู้ใหญ่หรือในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เขาต้องเสี่ยงไปด้วยกัน หรือว่าปัจจัยอื่นๆก็ได้นะคะ ที่มีความรู้สึกว่าถ้าเราเลือกความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะค่อนข้างเสี่ยงพอสมควร ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะต้องให้มีการปรับเป็น unconditional love ก่อนนะคะ ก็คือแบบความรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ ก็คือแบบก็ไม่ได้ไปคาดหวังอะไรกับเรื่องของความรักนะคะ ไม่ต้องคาดหวังที่จะครอบครองอะไรเป็นรักแบบไม่มีเงื่อนไขนั่นเองนะคะ มันจึงจะสามารถที่จะ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้นะ ต่อไปเราไปดูลักษณะของความสัมพันธ์กัน ลักษณะความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไร โอ้ Twin Flame Kiss to Remember นะคะ แล้วก็ Forgive and Forget เอาล่ะ ที่แน่ๆนะคะ เป็นลักษณะของ <coughs> ความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนกับมีอดีตชาติร่วมกันนะคะ A Kiss to Remember เนี่ยเหมือนกับว่าการที่คุณได้เจอกัน มันเป็นอะไรที่เหมือนจำกันได้เนาะครั้งแรกที่เจอกันเหมือนว่าเราคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่าเคยรู้จักกับใครคนนี้มาก่อนนะคะ ทีนี้ในความสัมพันธ์เนี้ย นะคะเป็นลักษณะของความเป็นคู่กันนั่นเองนะคะ แต่จะเป็น Twin Flame หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับ แต่ละคู่แต่ละคนมากกว่านะคะ แต่ว่ามันก็เป็น energy ที่แรงพอสมควรนะว่าเป็นคู่นะคะ อย่างน้อยก็เป็น soul connection นั่นเอง Forgive and forget มีหลายเรื่องราวนะคะ ที่คุณกับเขาต่างก็ต้องมีการให้อภัยกันนะคะ แล้วก็ลืมเรื่องราวในอดีตเนาะ เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ เพราะว่าก็อาจจะมีการทำร้าย จิตใจกันมาพอสมควร สิ่งที่ทำได้ก็คือให้อภัยแล้วก็ เรียนรู้ นะคะนั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูคำแนะนำ จาก Angel นะคะ ที่จะให้กับความสัมพันธ์นี้คืออะไร คำแนะนำจาก Angel Keep an open mind Healing family issue นะคะ แล้วก็ engagement เอาละ ในความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับแบบว่า <coughs> ต้องมีการไปเยียวยาในเรื่องของครอบครัวกันก่อนนะคะ อาจจะมีครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งที่ต้องการการดูแล การเยียวยา การไปแก้ไขปัญหาเนาะ แล้วก็ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ต้องมีการเปิดใจให้กว้างนะคะ เพราะว่ามันมีจุดที่แตกต่างกันเยอะระหว่างเรากับเขานะคะ ความสัมพันธ์นี้จึงจะสามารถที่จะพัฒนาและไปต่อได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีการเปิดใจไม่ยอมรับในเรื่องของความแตกต่างนะคะ ไม่ได้ไปเยียวยาในเรื่องของครอบครัวของตัวเองนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยโอกาสที่พัฒนาก็อาจจะเป็นไปได้ยากเหมือนกัน เอาละทีนี้เราลองไปดูข้อคิดที่จะให้กับชาวพฤษภในช่วงนี้คืออะไร ข้อคิดนะคะสำหรับชาวพฤษภในช่วงนี้ก็คือ You always have a choice คุณนะคะ มีในเรื่องของทางเลือกเสมอนะ This too shall pass เอาละ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะคะ ช่วงแห่งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจนะคะ ถ้าคุณพบอยู่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเนาะสิ่งที่คุณอาจจะสามารถทำได้ในตอนนี้ก็คือคงจะไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายแล้วนะคะ All you have to do is sit and let it be คุณก็คงจะปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ นั่งอยู่เฉยๆนะคะ แล้วปล่อยให้มันเป็นไปจะดีกว่า นั่นก็คือนะคะในเรื่องราวของชาวพฤษภ ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลสมัครเป็นสมาชิกช่องได้ที่ ข้อมูลลิงก์ที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีในทุกๆสิ่ง แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ